เรียกว่าไม่เคยทำให้ Twitter เงียบเหงาจริงๆนะคะสำหรับหนุ่มแบมแบมค่ะคุณผู้ชมที่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ Twitter ค่ะร้อนแรงด้วย แฮชแท็ก popcoin x BamBam นะคะโดยหลังจากที่ popcoin นะคะได้โพสต์เตรียมมีโปรเจกต์กับแบมแบมนะคะรวมทั้งศิลปินซูเปอร์สตาร์ระดับโลกหลายคนนะคะก็ทำเอาแฟนๆค่ะถึงกับพร้อมใจนะคะดันแฮชแท็กดังกล่าวค่ะจนติดเทรนด์ Twitter เป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ ส่วนทางด้าน Facebook Fanpage popcoin dot co นะคะก็โพสต์ค่ะบอกว่าเซอร์ไพรส์ popcoin กำลังจะมีโปรเจกต์สุดพิเศษร่วมกับแบมแบมซูเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับอินเตอร์ทั่วโลก อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าแบมแบมค่ะจะมีโปรเจกต์สุดพิเศษอะไรร่วมกับเรา ติดตามกันได้ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ส่วนใครค่ะที่ยังไม่ได้สมัคร popcoin นะคะ สามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท popcoin ดอท ซีโอ นะคะ พร้อมกับรับเหรียญ popcoin ฟรี หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ขอแอบกระซิบค่ะ ว่าต้องรีบสมัครกันหน่อยนะคะ ก่อนที่จะพลาดความพิเศษที่รออยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะ บอกกันเลยนะคะว่า popcoin ค่ะเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะคะ เก็บไว้สามารถสร้างมูลค่าได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแบมแบมกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับ ผมแบมแบม ก็อตเซเว่นนะครับผม ทุกคนสบายดีกันใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะครับผม ผมจะมีโปรเจกต์ใหม่สุดพิเศษนะครับผมที่ผมเองเนี่ย ก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าคือโปรเจกต์อะไรนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสมัคร popcoin รอเอาไว้ได้เลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท popcoin ดอท ซี โอ นะครับผม แล้วเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้นะครับผม สวัสดีครับ